โอเคนะผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีด้วยนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ Micro Gaming ท่านผู้ชม อ่าเนี่ยในอันนี้แอดในคอมแอดมันจะขึ้นมาว่า Slot Micro Gaming นะผู้ชม Soccer Striker พร้อมชื่อเลยนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะท่านผู้ชม ถ้าช่วงนี้ทุนน้อยนะท่านผู้ชมโดนกับ พี จี ไปเยอะ กับสาวถ้ำเลยต้อง มา soccer หน่อยสักนิดหน่อยท่านผู้ชมอุ้ยขึ้น step สีง่ายขอซ้ำซ้ายไปแล้วกัน เอารอดเฉยเลย ถ้าฟรีเดียวอ่ะ อยากแบบแจ็คพอตสักนิดสักหน่อยนะท่านผู้ชม กับ soccer เนาะ มากลาง โอเคเปิดได้สวยตามด้วยซ้าย เฮ้ยเองก็เกินไปขวา โอเคขวาซ้าย บางทีเองก็โดดเก่งกลาง อือหือเองรู้มือข้าเลยอะ โอเคซ้ายรอด ขอขวาสักหน่อยโอเค แล้วก็ขอขวาซ้ำ โอเคแล้วก็ขอกลางซ้ำ เวน เออเองไปซ้ายข้าไปซ้ายบ้าง แล้วก็ข้าก็ย้ำซ้ายอีกรอบ เนี่ยทำไมมันรู้มือวะ โอ้โหกลางก็โดน โอเคซ้ายรอดละ ขอโอ้โหไม่เข้าแฮะ อยากแข็งดีลายอะ มาซ้ายอีก เวลามันดูดเนี่ยมันดูดเก่งแบบดูดแบบเก่งมาก ไม่รู้ว่าอือหือ อะไรมันจะเบอร์นั้นนะผู้ชมเนาะ โอเค โอเคขวารอดแล้วขวาสองรอบขอกลางไป กลางรอดปุ๊บกลางอีกดอก นี่พออีกดอกนี้มันก็ ไม่เข้าแล้วเด็ก อยากบิ๊กวินแตกนะผู้ชมเอ้ย เข้าใจปะ อือหือ ข้าเอาจริงละเป็นห้าสิบไปเลย หมดข้าก็ไม่สนเออ ให้มันพอ ไปได้เออเมื่อกี้เองไปขวาข้าก็ไปขวาเออแล้วข้าก็ซ้ำขวาที่เองไปเออแล้วข้าขอซ้ำอีกดอกหนึ่งเพื่อความมั่นใจเออแล้วข้าขอซ้ำอีกดอกเพื่อความมั่นอือหือเวน สาได้หนึ่งพันละ อือหือ โอเค ซ้ำ โอเค มันน่าจะไปซ้ำนะผู้ชม โดน อือหือ โดนไม่เหลือชิ้นดี แล้วจะบอกว่ารอดได้อย่างไรท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชมขึ้นสเต็ปได้ ขอรอดรอด ขอให้ฉันรอดไปถึงนู่น ขอให้ฉันรอด โอเคละ โอเคละ ปึ๊บ โอ้โห โดนอีกแล้ว ซ้าย กลางเองปัดกลาง โอเค ข้าขอไปซ้าย โอเค แล้วข้าขอไปซ้าย โอเค แล้วข้าขอไปกลาง เอ็งรู้ได้อย่างไร โอ้โห แบบนี้ สวยเลยพี่น้อง ไม่ว่าจะไปทางไหน โดนทุกนัด ซ้าย โอ้โห อย่างเจ็บ โอ้โห มา สองพันสาม ก็เอา อันนี้ยังไม่รอดเลยนะคุณผู้ชม ดูดิ เนี่ย เซ็งเลยอ่ะนะคุณผู้ชม ชึบ สองพันเก้า เนี่ย ขึ้นให้ค่าหน่อยเด้ เออ สเต็ปหก โอเค สเต็ปเจ็ดมา เฮ้ย สเต็ปมันแข็งอะ แข็งโป๊ะเลย เฮ้ย สเต็ปสาม อือหือ โอเคท่านผู้ชม โอเค พาออกไป โอเค รอดละ ยิง โอเค โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ เวเลย หยุดเลยพอเลยท่านผู้ชม ถอนร้อยหนึ่ง เอาไปกินข้าว หัวร้อนเลย สองสามวันแล้ว